สื่อต่างประเทศชี้ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่ได้รับการชื่นชมอย่างมากมาย ทั้งในตลาดหนังไทยและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยที่สามารถโกยรายได้เกือบจะพันล้านบาท แต่ยังได้รับความนิยมในหลาย ๆ ประเทศทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนี่เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จและความนิยมของภาพยนตร์ไทยในระดับสากลโลกอีกด้วย ใครจะไปคิดว่าภาพยนตร์ไทย แนวครอบครัวที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ตระการตา หรือการใช้เทคนิคพิเศษมากมายกลับสามารถพาตัวเองไปได้ไกลถึงหลายประเทศ โดยเรื่องราวของหลานม่าเป็นเพียงเรื่องราวพื้นฐานของครอบครัวไทย ที่มีความอบอุ่นและความผูกพัน ซึ่งสามารถสะท้อนถึงความเป็นจริงของชีวิตคนทั่วไปได้อย่างดี ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการตอบรับที่ดีในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะในอินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดในอินโดนีเซีย รวมถึงในมาเลเซียและสิงคโปร์ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก การที่ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้สามารถประสบความสำเร็จในต่างประเทศได้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม และยังเป็นกำลังใจให้กับวงการภาพยนตร์ไทย ในการผลิตผลงานที่มีคุณภาพและเข้าถึงคนทั่วโลก สำหรับความท้าทายที่ยากที่สุดในตอนนี้คือการพาภาพยนตร์หลานม่าได้เข้าไปสู่ตลาดใหญ่ที่ประเทศจีน ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาคาดว่าจะได้ฉายในเดือนกรกฎาคม การเข้าฉายในตลาดภาพยนตร์จีนจะเป็นการท้าทายที่สำคัญ เนื่องจากจีนเป็นตลาดภาพยนตร์ที่มีขนาดใหญ่ และมีกฎระเบียบที่เข้มงวด การที่หลานม่าจะสามารถเข้าฉายในจีนได้ นี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการขยายตลาดภาพยนตร์ไทย ไปยังประเทศที่มีความท้าทายสูง ในฝั่งอเมริกาและยุโรปกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการ เพื่อให้นำภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในตลาดภาพยนตร์ระดับโลก การเข้าฉายในตลาดภาพยนตร์อเมริกาและยุโรป จะเป็นการทดสอบความสามารถของภาพยนตร์ไทย ในการแข่งขันกับภาพยนตร์จากประเทศอื่น ๆ ซึ่งหากหลานม่าสามารถประสบความสำเร็จในตลาดนี้ได้ จะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ ๆ ให้กับภาพยนตร์ไทยในระดับสากล ผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้มีความตั้งใจอยากที่จะพาหนังไทยเรื่องนี้ไปทั่วโลก ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพและสามารถเข้าถึงคนทั่วโลกได้ เรื่องราวของหลานม่าที่เน้นความอบอุ่นของครอบครัว และความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เป็นสิ่งที่คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงและเข้าใจได้ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับความนิยม นอกจากการเข้าฉายในต่างประเทศแล้ว ภาพยนตร์หลานม่ายังได้รับการยกย่องในงานเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงคุณภาพของภาพยนตร์ไทยที่สามารถแข่งกับภาพยนตร์จากประเทศอื่นได้ การได้รับรางวัลและการยอมรับในระดับสากล เป็นกำลังใจสำคัญให้กับผู้สร้างและวงการภาพยนตร์ไทย ในการพัฒนาผลงานที่ดีขึ้นต่อไป การที่หลานม่าได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นการแสดงถึงความสามารถของภาพยนตร์ไทยในการสร้างผลงานที่มีคุณภาพ และได้เข้าถึงคนทั่วโลกได้ความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างภาพยนตร์ไทยในการผลิตผลงานที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีคุณภาพ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงให้กับวงการภาพยนตร์ไทยในระดับสากล นอกจากนี้หลานม่ายังเป็นตัวอย่างที่ดีของการสร้างภาพยนตร์ ที่เน้นเรื่องราวของครอบครัวและความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงและเข้าใจได้ เรื่องราวของครอบครัวเป็นเรื่องที่เป็นสากล และสามารถสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนการที่หลานม่าสามารถเข้าถึงใจคนดูได้ทั่วโลก เป็นการแสดงถึงความสามารถของภาพยนตร์ไทยในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ ในอนาคตเราหวังว่าหลานม่าจะสามารถเข้าฉายในตลาดภาพยนตร์ที่ใหญ่ขึ้น และได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับภาพยนตร์ไทยในการเข้าสู่ตลาดภาพยนตร์ระดับสากล และในโดยรวมแล้วหลานม่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่สามารถสร้างความประทับใจ และได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครับผมและหลังจากนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันบ้าง ว่าหลังจากที่พวกเขานั้นได้เห็นบทความจากสื่อต่างชาติแล้ว พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า หนังเรื่องนี้จะทำให้คนทั่วโลกรักและไว้วางใจคนไทยมากยิ่งขึ้น และจะส่งผลดีต่อการค้าและการท่องเที่ยวของไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ทีมงานน่าพานักแสดงไปเซอร์ไพรส์คนดูด้วยการดักรอตรงทางออกตอนหนังจบนะ นี่น่าจะทำให้แฟนๆคงกรี๊ดกันน่าดู ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ฉายภาพความธรรมดาของมนุษย์อย่างเราๆได้ในแบบที่เป็นธรรมชาติมาก และยังสะท้อนความคิดและความรู้สึกเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่างทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต สุดแล้วแต่คนดูจะจินตนาการถึง หนังเปิดให้เราเข้าถึงอารมณ์และความคิดในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเรา ความคิดเห็นท่านต่อไป ที่เวียดนามเขาจะมีกลุ่มหนึ่งที่ชอบเอาหนังไทย ซีรีส์ไทย ละครไทย ไปพากย์เป็นภาษาเวียดนาม แล้วแชร์ให้คนในกลุ่มดูเหมือนเขาจะคลั่งสื่อบันเทิงของไทยมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป หากหนังไปฉายในจีนก็น่าจะโกยเงินมากมายมหาศาลอยู่ เพราะมีวัฒนธรรมเหมือนกันแต่อยากจะรู้ว่า หากไปฉายที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ รวมทั้งอเมริกาจะมีผลตอบรับแบบไหนนัก เพราะวัฒนธรรมของตะวันตกและตะวันออกต่างกัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมฟังกระแสที่หนังเรื่องนี้ได้รับความนิยมทั้งในและต่างประเทศจนทำให้ผมต้องไปดูวันนี้ ที่เซ็นทรัลเวริต ซึ่งผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นวันสุดท้ายที่ฉายในโรงในประเทศไทยหรือเปล่า ดูแล้วอดไม่ได้ครับที่จะมีน้ำตาซึมหนังเรื่องนี้ทำได้เรียบง่าย ไม่มีอะไรหวือหวาแต่กินใจมากครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป คนสิงคโปร์ที่คิดว่าหนังมันโอเวอร์ไม่แปลกนะ ทุกประเทศจะมีคนบางกลุ่มที่เกิดมาไม่เคยได้สัมผัสคำว่าครอบครัว ไม่มีใครให้คิดถึงทั้งชีวิตมีแค่ตัวเองให้ดูแล ความคิดเห็นท่านต่อไป แปลกมากที่ในความเห็นของหลายๆคนกลัวที่จะร้องไห้ทั้งๆที่ความจริงมันคือเป้าหมายของหนังเรื่องนี้เลย เพราะมันคือการระบายความรู้สึกที่อัดอั้นมานาน และมันจะทำให้รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นหลังจากปล่อยมันออกมา และนั่นเป็นเสน่ห์และความสุขที่คุ้มค่าสุดๆในการดูหนังเรื่องนี้ที่หาไม่ค่อยได้จากหนังเรื่องอื่นด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป สิงคโปร์เขาให้อยู่แล้วก็ไทยช่วยเขาไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ แต่ระวังเขมรให้ดีจะสร้างหนังออกมาแข่งกับเรื่องหลานม่าก็พอ ความคิดเห็นท่านต่อไป ปกติแล้วหนังเศร้ามักจะเป็นหนังเกี่ยวกับความรักที่ตัวละครเอกไม่สมหวังกัน ซึ่งหลายคนดูแล้วอาจจะรู้สึกไม่อินไม่เศร้าแถมอาจจะด่าตัวละครด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่ไม่ใช่หนังเศร้าแต่เป็นหนังที่ทำให้รู้สึกสุขใจเมื่อนึกถึงวันเก่าๆ มีความซาบซึ้งประทับใจ ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าหนังเข้าฉายที่ประเทศไหนแล้ว พากย์เป็นภาษาของประเทศที่เข้าฉาย และมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษ นี่จะช่วยให้สื่ออารมณ์ได้ดีกว่านี้ และจะมีผู้เข้าชมมากกว่านี้อีกเยอะเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณภาพที่ไม่ต้องลงทุนด้วยเงินมหาศาลแต่ลงทุนด้วยความคิดอันยอดเยี่ยม นี่จึงสมควรได้รับการตอบสนองอย่างล้นหลาม ความคิดเห็นท่านต่อไป คนหนึ่งที่ฉันซื้อคือลูกครึ่งจีนในประเทศไทย ซึ่งชีวิตก็ไม่ต่างจากหนังเรื่องนี้เลยทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงคุณย่าตลอดเวลา คุณยายของฉันเสียชีวิตตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะเป็นคนดูแลเธอเองวิถีที่ยายเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ